สวัสดีค่ะ พบกับมุ้ยอีกแล้วนะคะ ทางช่องบ้านสวนนิภาพรนะคะ นี่ วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้อง มาเลาะเบิงสวนนะคะ พอดีว่ามาเบิงอัปเดตว่าสวนปลูกหยังแน่ ใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนๆนี่พามาปลูกพามาหยังจังซี่นะคะ คลิปนี้ก็เลย สิพาเขาไปเบิงสวนว่าปลูกหยังไปแล้วใน แปลงผักที่แปลงใหญ่ๆที่พากันปลูกจังซี่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไปเลาะเบิ่งสวนว่ามีปลูกหยังแน่นะคะ เป็นแปลงสิเลาะเบิ่งทั่วสวนเลยมื้อนี้เพราะว่ารอบก่อนนี่พาเลาะเบิ่งแล้ว สิพาเลาะเบิ่งสวนทุกซอกทุกมุมเลยมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันนี้นะคะ นี่คือผักบุ้งนะคะ นี่คือต้นดาวเรืองผักบุ้ง ผักกาดนี่ผักกาดหิน เกิดก็ได้ นี่ ข่า ตะไคร้ กระหกอีหลีเด้ บ่ทันมาเสียหญ้าเพิ่นอยู่ นี่ยังบักอิหยังบักอื้อบ่นี่ ฟักทองนะนี่น่าจะใช่ นี่ นะคะ ส่วนนี้แตงนี่ อันนี้กองปุ๋ยหมักที่มุ้ยเคยทำไว้นะคะ ใครดูคลิปก่อนก็จะเห็นเลยนะคะ อันนี้ผักกวางตุ้งบ้าง ผักกาดหินนี่ไงดอกใหญ่ๆเลยผักกาดใบใหญ่ๆเลยเห็นไหม ผักกาดใบใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็สลัดนี่ไงคะสลัด แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นผักกาดดอกนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเริ่ม พอเริ่ม ปลูกไว้แล้วมันก็โตมันเริ่มออกให้ผลผลิตนี่ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ อันนี้ไฮไลท์ของเราคือหอมนะคะ หอมบัว แล้วก็หอมผักชีนะคะนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ต้นพริกนี่ ต้นพริก อันนี้เพิ่งลงนะคะ อันนี้เพิ่งลงนะคะ ก็คือ ใบบัวบก ใบบัวบกนะคะนี่ ก็มีต้นแมงลัก อันนี้ผักแพรวน้ำก็ลงแล้วนะผัก เขาเรียกว่าอะไรหอมอะไรนะหอมใบเลื่อยบ่เขาเรียกอะไรนะนั่นแหละ ภาษาอีสานเกิดหอมเปียเนี่ยหอมใบเลื่อยนะคะจะอื่นยังบ่บุ นี่นะคะ อันนี้เป็นต้น ผักอีตูนะคะ หรือผักแมงลักนี่นะคะ อันนี้ต้นมะเขือนี่ไงที่เราเพาะขยายนี่นะคะกำลังปลูก สวนกับหกหกได้เดี๋ยวนี้ นี่ตะไคร้ของเรานะคะ ตะไคร้นี่ต้นแคกำลังปลูกนะคะ มันก็โตแล้ว นี่นะคะ นี่ ก็มีข่าตะไคร้นะคะ ปลูกทุกอย่างแล้วก็มะละกอกำลังเป็น อันนี้คือ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเบี้ยอัน อุ้ยบงแม่ นี่ผักปลอดสารพิษนี่บ้งลงกิน เบี้ยมักพริกนะคะ อันนี้คือเบี้ยพริก นี่เสียไปปลูกกำลังเพาะเบี้ยนะคะ นี่ อันนี้คือต้นมะเขือที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ไง นี่กำลังสวยๆเลย ขยายจากอีกมุมนึงนะคะ แปลงที่เพาะไว้นั่นแหละค่ะ ก็ขยายมาปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ อันนี้ก็พริกเหมือนกันนะคะกำลังขยายไว้ นี่ไง นี่นะคะ เห็นไหมมะเขือนี่ไง มะเขือกำลังแตกยอดเลย นี่ไงสวยๆเลย มะเขือนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพามาดูมุมนี้ มุมที่มุ้ยปลูกถั่วไว้นะคะ นี่ไง เห็นไหม นี่ถั่วนะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่มุ้ยปลูกไว้ นี่ไง เป็นสวนเกษตรผสมผสาน อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า นี่ไงกำลังแตกยอด นี่ตะไคร้มุ้ยปลูกช่วงฤดูฝนเมื่อกี้นะคะ นี่ สวยตะไคร้เพิ่งแตก โอ้ย คนอะไรปลูกตะไคร้ก็ติด แต่ว่าก็รกนะคะ <laughs> ติดแต่ก็รก นี่ไงมะเขือเรากำลังแตกยอดเลย นี่ไง นี่เห็นไหม ดอกออกดอกด้วย ออกดอกสวยๆด้วย นี่เห็นไหม เป็นมะเขือขาวนะคะเนี่ย นี่มะเขืออย่างเนี้ย นี่เห็นไหม เป็นมะเขืออย่างเงี้ยปลูกตั้งแต่ปีก่อนๆนะคะ ต้นนี้มันก็เลยใหญ่ ไม่ได้ปลูกเป็นเนี่ย ปล่อยให้มันใหญ่เลย ก็เก็บได้กินได้ทุกหลายรอบแล้วนะคะ นี่เราอีกมาจะพาไปอีกมุมนึงอันนี้คือมะละกอนะคะนี่มะละกอเต็มเลยนี่ นี่อันนี้นี่ไง จุดหนึ่งถั่วฝักยาวของเรา ที่มุ้ยปลูกเองกับมือลอยแล้วก็เฮ็ดข้างหมักถั่วเองนี่บ่แล้วที่เหลือให้พ่อมาสานต่อนี่ อันนี้นะคะ เป็นคาปลาที่มุ้ยเอามาปลูกไว้ แล้วก็จะเป็นอ้อยดำกำลังแตก นี่ไง ข่าแดงก็มี นี่ไงข่าแดงนี่ เสือ ส่วนอันนี้นะคะ นี่ข้างหมักถั่ว ที่มุ้ยเฮ็ดข้างไปอุ้ย ยาวอย่างน้อยๆก็ปลูกบักถั่วเป็นอยู่ดอกนี่เห็นไหม เป็นแล้วบักถั่วข่อย ข่อยก็ปลูกบักถั่วเป็นหมากอยู่ตัวนี้ นี่ดิเป็นอยู่ ถึงลูกมันจะไม่สวยนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็พอได้กินค่ะ อย่างน้อยๆก็ปลูกถั่วได้นะคะ ปลูกถั่วเป็นหมากอยู่นะคะ ดูสิ ดูสิ นี่เห็นไหมอ่ะ โอ้ย เป็นแล้ว โอ้ สุดยอดค่ะ ถือว่านางผ่านนะคะ ปลูกถั่วก็เป็นหมาก <laughs>
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มุ้ยด้วยนะคะ